الحمد لله الحمد لله الذي حث عباده على الاعتصام بالكتاب والسنة أحمده سبحانه أشكره ذو الفضل والمنة وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أعاذ عباده من شر الناس والجنة وأشهد أن سيدنا وحبينا وحبيبنا ونبينا محمدا عبده ورسوله قائد المؤمنين ودليل الملة صلى الله عليه وعلى آله وصحبه في السراء والملمة. أما بعد فأوصيكم أيها المسلمون ونفسي بتقوى الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. พี่น้องมุสลิมีน ฮาซิรีนผู้ร่วมละหมาดจุมอะห์ที่อัลลอฮฺตะอาลา เมตตาทุกๆท่านอัลฮัมดุลิลลาห์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ผู้เป็นแบบอย่าง เป็นผู้นำของประชาชาติ ได้กำชับย้ำเตือน พวกเราทุกคนให้ระลึกถึง สิ่งที่จะเกิดขึ้นในชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องราวที่จะดำเนินไปหลังจากที่เราหมดลมหายใจ หลังจากที่เราจากโลกนี้ไปแล้ว ในหะดีษบทหนึ่งที่รายงานจากอบูฮุไรเราะห์รฎิยัลลอฮุอันฮุ บันทึกโดยอัลอิมามมุตติรมิซี ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อักซิรู ซิกรฮาซิมิลลัซซาต ยะนิลเมาต ท่านทั้งหลาย จงมีให้มาก มีอะไรให้มาก จงทำสิ่งนี้ ให้บ่อยให้เยอะ อะไรคือสิ่งที่ท่านนบีบอกให้เราทำให้บ่อยให้เยอะ อักซิรูทำให้บ่อย ทำให้สม่ำเสมอ ซิกรฮาซิมิลลัซซาต นั่นก็คือการระลึกถึงความตาย ซุบฮานัลลอฮ์ ซิกรฮาซิมิลลัซซาตคือการระลึกถึงความตาย ฮาซิมหมายถึงกาติ กาติอิลลัซซาตสิ่งที่จะมาตัดความสุข ตามอารมณ์ไฟต่ำของเรา แน่นอนเวลาที่เรานึกถึงความตาย สิ่งที่เราเสพสุขอยู่ในดุนยา ตัณหาและอารมณ์ของเราก็จะถูกตัด พี่น้องครับเหตุผลกลใดที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกให้เรานึกถึงความตายให้มากแน่นอนมันจะต้องย่อมที่จะมีประโยชน์กับเรา ไม่แน่ใจว่า พวกเราแต่ละคนได้ปฏิบัติตามคำสั่งเสียนี้ ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากน้อยเพียงไร น่าแปลกเหลือเกิน ที่เราทุกวันนี้มีชีวิตอยู่ในโลกดุนยา เราแสวงหาแต่สิ่งที่จะทำให้เรานั้นมีความสุข เราสะสมแต่สิ่งที่เรารู้สึกว่ามันสามารถจะตอบสนองความต้องการของเราอย่างเดียว จนเราลืมที่จะระลึกถึงความเป็นจริงหลังจากที่เราจะต้องจากชีวิตนี้ไปพี่น้องทราบหรือเปล่าครับว่า เรื่องราวหลังจากที่เราตายไป และเราอยู่ในหลุมฝังศพอย่างโดดเดี่ยว เป็นสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เล่าให้เราฟังในหะดีษบทหนึ่งเป็นหะดีษที่ยาวมาก เราไม่เคยเห็นหะดีษบทใดที่มีความยาว เหมือนกับหะดีษที่ท่านนบีเล่าให้เราฟังถึงชีวิตหลังความตาย ใครอยากจะทราบหะดีษนี้พี่น้องลองไปหาดูหะดีษจากท่านอัลบาราบินอาซิบ รอฎิยัลลอฮุอันฮุผมคงจะไม่สามารถอ่านหะดีษบทนี้ให้จบภายในช่วงเวลาแค่การคุฏบะฮ์ไม่กี่นาที แต่ในหะดีษบทนี้เล่าถึงชีวิตของมุมิน และชีวิตของกาเฟร เมื่อ ดวงวิญญาณของเขาจะออกจากร่าง ชีวิตของมุมินเป็นอย่างไร มีมลาอิกัตคอยมาต้อนรับเอาดวงวิญญาณกลับไปสู่ฟากฟ้าบรรดามลาอิกัตที่อยู่บนฟ้าจะกล่าวต้อนรับดวงวิญญาณของเขา หลังจากนั้นเขาก็จะกลับไปสู่หลุมฝังศพ แล้วอัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้มีมลาอิกะฮ์สองท่าน มาถาม คำถามนี้ พี่น้องครับ อะไรคือคำถามที่เราจะต้องเจอในหลุมฝังศพนี่น่าจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงให้เราระลึกถึงความตายให้มาก ระลึกถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับเราเพื่อที่เราจะได้เตรียมตัว ก่อนที่เราจะถึงวันนั้น เมื่อเรารู้ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่เราตายไปแล้วจะมีอะไรบ้าง เราจะได้เตรียมตัว ถ้าเรารู้ว่าคำถามที่เราจะถูกถามในกูโบร์มีอะไรบ้าง เราจะได้เตรียมคำตอบแน่นอน ในจำนวนคำถาม ที่มลาอิกะฮ์ จะมาถามทุกคนในหลุมฝังศพก็คือหะดีษบทหนึ่งท่อนหนึ่งจากหะดีษอัลบะเราะห์บินอาซิบท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าวะยะตีฮิมะละกานิ ฟะยุจลิซานิฮิฟะยะกูลานิละฮู มันร็อบบุก มลาอิกะฮ์ จะยกให้มัยยิตนั่งวัลลอฮุอาลัมนั่งอย่างไรเป็นอย่างไรเป็นอีกโลกหนึ่งเราคงไม่ต้องไปอธิบายให้มากความ ถ้าอยากจะรู้ว่านั่งอย่างไรเราก็ต้องตายก่อนและไปอยู่ในสภาพนั้นจริงๆและจะได้เห็นว่าเรานั่งอย่างไรมลาอิกะฮ์จะให้มัยยิตนั่งแล้วจะถาม เขาผู้นั้น คนที่ตายไปแล้วนั้นว่ามัรร็อบบุก นี่คือคำถามแรก ใคร คือพระเจ้าของท่าน คำถามที่หนึ่งจะถามเรื่องพระเจ้า สำหรับมุมินเขาก็จะตอบว่าร็อบบีอัลลอฮ์ พระเจ้าของฉันคืออัลลอฮ์ ฟะยะกูลานิละฮู มาดีนุก คำถามที่สองก็ตามมา อะไรคือศาสนาของเจ้าศาสนาของเจ้าคือศาสนาอะไร แน่นอนคนที่เป็นมุสลิมคนคนที่เป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ก็จะตอบอย่างมั่นใจว่า ดีนีอัลอิสลามศาสนาของฉันคือศาสนาอิสลาม ฟะยะกูลานิละฮู มาฮาซารรจุลอัลลซีบุอิซฟีกุม ผู้ชายคนนี้คือใคร ผู้ชายคนที่ถูกแต่งตั้งในระหว่างพวกเจ้าให้เป็นศาสนทูตนี่คือใครถามเกี่ยวกับรอซูล ฟะยะกูลฮุวะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องครับ คำถามสามข้อที่สำคัญ ที่ทุกคนจะต้องตอบมุมินจะตอบคำถามได้อย่างราบรื่น เพราะตอนที่เขามีชีวิตอยู่เขามีสามอย่างนี้อยู่แล้ว ในขณะที่คนกาเฟรคนที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอนที่มลาอิกะฮ์ถามเขา ฟะยะกูลานิละฮูมัรร็อบบุกใครคือพระเจ้าของเจ้า เขาก็จะตอบว่าฮา ฮา ลาอัดรี อา อาฉันไม่รู้ ฟะยะกูลานิละฮู มาดีนุก อะไรคือศาสนาของเจ้าฟะยะกูลอา ฮาลาอัดรี จะตอบคำถามเดียวกันฮาฮาลาอัดรีฉันไม่รู้ ฟะยะกูลานิละ ฟะมาตะกูลฟีฮาซารรจุลอัลลซีบุอิซฟีกุม เจ้าจะว่ายังไงกับผู้ชายที่ถูกแต่งตั้งขึ้นมาในระหว่างพวกเจ้าเนี่ย ฟะลายะฮตะดีลิอิสมิ เขาตอบไม่ได้ เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะยะกูลุฮาฮาลาอัดรีสมิอตุนนาสยกูลูนซากะได้ยินมาว่ามุฮัมมัดเป็นรอซูลแต่ฉันไม่รู้ว่าเขาเป็นรอซูลจริงไหม พี่น้องครับ ทำไมที่เราจะต้องรู้สามคำถามนี้ เพราะเป็นคำถามแรกที่จะถูกถามในกุโบร์อาจจะมีคำถามอื่นอีก แต่คำถามสามคำถามนี้เป็นคำถามที่เราไม่สามารถจะเลี่ยงได้พ้น เราจึงเห็นว่าซุบฮานัลลอฮ์ในอดีตที่ผ่านมา บรรดานักวิชาการบรรดาอุลามะของอิสลาม จึงให้ความสำคัญในการที่จะสอน ให้ชาวมุสลิมเตรียมคำตอบ ด้วยการเฉลย คำถามสามข้อนี้ล่วงหน้า ในภาษาอาหรับเรียกว่าอัลอัสอิละตุลมักชูฟะห์ คำถามเปิดที่มีคำเฉลยอยู่แล้ว ซึ่งเราทุกคนจะต้องเรียนรู้ ต้องเรียนรู้ตั้งแต่เรามีชีวิตอยู่ว่าใครคืออัลลอฮ์อัลลอฮ์คือใครเราต้องมีคำตอบ ตั้งแต่ก่อนที่เราจะตายเพราะถ้าเราไม่รู้ตั้งแต่ก่อนตั้งแต่เรามีชีวิตอยู่เมื่อเราตายไปแล้วมันไม่มีเวลาที่จะมาติวอีกนะ ตายไปแล้วติวแล้วไม่มีประโยชน์ถ้าจะติวต้องติวตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่ ต้องเรียนตั้งแต่เรามีลมหายใจอยู่ตอนนี้ต้องรู้จักว่าอัลลอฮ์คือพระเจ้าของเราต้องเรียนเรื่องราวเกี่ยวกับอัลลอฮ์ ต้องเรียนเรื่องราวเกี่ยวกับอิสลามอิสลามคืออะไรอิสลามมีกี่ระดับมีอิสลามมีอีมานมีอิห์ซานอะไรคืออิสลามอะไรคืออีมานอะไรคืออิห์ซานเป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ ตั้งแต่มีชีวิตอยู่เราจะต้องเรียนรู้เรื่องราวความสำคัญของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เรียนราวเรื่องราวชีวิตของท่าน เรื่องราวที่เป็นแบบอย่างของท่าน เราจะมอบความรักให้กับท่านนบีเป็นอย่างไรเมื่อเราเรียนรู้สามอย่างนี้อย่างถ่องแท้และปฏิบัติตามสิ่งที่เราเรียนรู้มาอินชาอัลลอฮ์ รับประกันว่าเราจะปลอดภัยเราสามารถที่จะตอบคำถามนี้ได้ เมื่อไรก็ตามที่เราจะต้องกลับไปอยู่ในหลุมฝังศพเพียงคนเดียว พี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่บรรดาอุลามะเรียกมันว่าอัลอุซูลุสซะลาซะห์ หลักการพื้นฐานสามประการ ซึ่งมีตำรับตำราที่บรรดานักวิชาการทั้งอดีตและปัจจุบันได้พยายามอธิบายและเป็นความรู้พื้นฐานที่มุสลิมทุกคนจะต้องเรียนรู้ เรียนรู้ที่จะรู้จักอัลลอฮ์ เรียนรู้ที่จะรู้จักศาสนาของอัลลอฮ์และเรียนรู้ที่จะรู้จักศาสนทูตหรือรอซูลของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผ่านคัมภีร์ของพระองค์ผ่านหะดีษและสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีมวะนะฟะอะนีวะอียากุมบิมาฟีฮิมินัลอายาติวะซิกริลฮะกีมวะตะกับบะลมินนีวะมินกุมติลาวะตะฮูอินนะฮูฮุวัสซะมีอุลอาลีมอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรู อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله وحده أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون พี่น้องครับคำถามสามประการนี้เป็นคำถามที่ท่านนบีรับประกาศว่าใคร ที่รู้ ใคร ที่ปฏิบัติตามสามอย่างนี้เรียนรู้แล้วปฏิบัติตามเนื้อหาของมัน วะญะบัตละฮุลญันนะห์เขาจะได้เข้าสวรรค์ในหะดีษที่รายงานจากอบูซะอีดอัลคุดรีรายงานโดยอิบนุอบูชัยบะห์วะอบูดาวูด วะอิบนุมาญะฮ์ วะอบูดาวูดวัลนะซาอิวัลฮากิมบิอิสนาดฮัสัน يقول النبي صلى الله عليه وسلم من قال رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا وجبت له الجنة ใครก็ตามที่กล่าวว่า รอฎีตุบิลลาฮิร็อบะ ฉันยินดีฉันพอใจให้อัลลอฮ์เป็นพระเจ้าของฉัน วะบิลอิสลามิดีนะ ฉันพอใจให้อิสลามเป็นศาสนาของฉัน วะบิมุฮัมมัดรอซูลา ฉันยินดีฉันพอใจกับการที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นรอซูลที่ฉันจะปฏิบัติ สามอย่างที่จะถูกถามในกุโบร์ท่านนบีเฉลยตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่แล้ว ใครที่ประกาศตัวใครที่พูดอย่างนี้ออกมาใครที่ชัดเจนในจุดยืนนี้ว่ามีอัลลอฮ์เป็นพระเจ้ามีอิสลามเป็นศาสนามีมุฮัมมัดเป็นรอซูลสิ่งที่เขาจะได้รับก็คือวะญะบัตละฮุลญันนะห์ เขาจะได้เข้าสวรรค์ เพราะฉะนั้นถามใจตัวเอง ว่าเรายินดีหรือยังความยินดีจะต้องออกมาจากใจไม่ใช่ออกมาจากคำพูดอย่างเดียว คำพูดอาจจะพูดได้ง่ายเหมือนที่อิบนุลกัยยิมอธิบายหะดีษนี้ ท่านบอกว่ายังไง وقد تضمن الرضا بربوبيته سبحانه وألوهيته والرضا برسوله والانقياد له والرضا بدينه والتسليم له ومن اجتمعت له هذه الأربعة فهو الصديق حقا وهي سهلة بالدعوى واللسان وهي من أصعب الأمور عند الحقيقة والامتحان. سبحان الله การที่เราจะพูดว่าเรายินดีอัลลอฮ์เป็นพระเจ้ายินดีอิสลามเป็นศาสนายินดีมุฮัมมัดเป็นรอซูลพูดกับปากอะง่ายมาก แต่หัวใจ เวลาที่เจอบททดสอบเวลาที่เราเจอวิกฤตในชีวิตสามอย่างนี้มันจะปรากฏขึ้นมาในชีวิตของเราหรือเปล่าเป็นเรื่องที่ยากมากเพราะฉะนั้นมีวิธีเดียวเท่านั้นที่จะทำให้มันปรากฏเด่นชัดในชีวิตของเราสามอย่างนี้ก็คือต้องเรียนรู้ ต้องพยายามเข้าใจและเอามาปฏิบัติในชีวิตของเราได้จริงจริงๆแล้วรอฎีตุบิลลาฮิร็อบบะ วะบิลอิสลามิดีนะวะบิมุฮัมมัดรอซูละเราอาจจะกล่าวครั้งเดียวในชีวิตก็ได้แต่มีซุนนะห์ มีวิถีที่ท่านนบีให้เราฝึกได้กล่าวตลอดดุอานี้ใครกล่าวทุกเช้าทุกเย็นเป็นบทซิกรเช้าเย็น ก็มีสุนนะห์ให้ปฏิบัติตอนเช้ากล่าวสามครั้งตอนเย็นกล่าวสามครั้ง รวมทั้ง กล่าวตอนได้ยินคนอาซาน ปกติแล้วเวลาที่เราได้ยินคนอาซานเราก็จะตอบอาซานใช่ไหมครับ อัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรเราก็ตอบอาซานไปแล้วเราก็จะกล่าวดุอาว่าอัลลอฮุมร็อบบะฮาซิดดะอัลลอฮุมร็อบบะฮาซิดดะอวะติตตามะนี่เป็นหนึ่งในจำนวนดุอากล่าวอาซานแต่มีอีกมีดุอาที่ท่านนบีสอนให้เรากล่าวหลังจากที่เราได้ยินคนอาซานก็คือ ให้กล่าวว่าอย่างนี้ นะครับเป็นหะดีษที่ รายงานจากซะอัดบินอบิลวะกาสรอวาฮุมุสลิมมันกาลฮีนยัสมะอุลมุอัซซินอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮุลาชะรีกะละฮ์วะอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮรอฎีตุบิลลาฮิร็อบบะวะบิลอิสลามิดีนะ รอฎีตุบิลลาฮิร็อบบะวะบิมุฮัมมัดรอซูละวะบิลอิสลามิดีนะกุฟิรละฮูซัมบุ เป็นอีกหนึ่งดุอาที่ให้เรากล่าวหลังจากได้ยินคนอาซานเสร็จอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮุลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์ รอฎีตุบิลลาฮิร็อบบะ วะบิมุฮัมมัดรอซูละวะบิลอิสลามิดีนะสลับที่กันระหว่างอิสลามกับมุฮัมมัดแน่นอนครับเป็นการฝึกหัวใจเราให้คุ้นเคยกับสามอย่างที่สำคัญที่สุดเป็นรากฐานในการที่เราจะให้ตัวเองอยู่รอดปลอดภัยในวันที่เราไม่มีใครอยู่ข้างๆเราในหลุมฝังศพที่มืดมิดอัลลอฮุมะญะอัลนามินัลมุอ์มินีนะฮักกะอัลลอฮุมะอารินัลฮักกะฮักกะวัรซุกนะอิตติบาอะฮ์วะอารินัลบาติลบาติลันวัรซุกนะอิจตินาบะฮ์อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานุศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมุตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอาลีอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดكما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وأعل كلمتك إلى يوم الدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.